สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม เช้านี้ก็พบกับผมโจคนหากินเช่นเคยนะครับ
วันเดียวนี่แหละหาพอเด้อหายปวดที่หมด
วันนี้ก็มาอยู่บนสะพานนะครับ
แกน่ะเหงา
ข้ามน้ำปิงนะครับผม เฝ้าดูปลาขึ้นปลาล่องนะครับ น้ำนะครับ กีเซียนต้อมยิงไปหนึ่งหนึ่งตัวแล้วนะครับปลากระสูบนะครับ มีไซส์อยู่ครับ ตอนนี้ก็มีเซียนลั่นนะครับ เซียนลั่นมาแล้วก็เซียนเบิร์ดนะครับ นี่ครับเซียนลั่นวันนี้พกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> เซียนต้อมครับเมื่อกี้รู้สึกไงครับ
ได้ครับ
ได้ครับ ได้มาก วันนี้บดตอกกว่าห้าสิบโลครับ
วันนี้แกนครับวันนี้เซนต้องแกนแน่นอน
ต่ำกว่าห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโลนี่คืออย่าง เอาละ
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยโดนแล้วครับ
โอ้
โดนแล้วครับผมโอ้โห
โอ้ฮะต้องเป็นสุดยอดยอดยอดว่ะ
โอ้มาแล้วครับไซส์ใหญ่ครับ
พุทธว่ะพุทธว่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ปากเลยเนี่ยแก
โอ้โห
นี่รูดกะห้าโอ้กะ
ดูดแน่ก็กล่าวความมาพด ตุ่มลงน้ำ เนี่ยว่าพัดถูกไปวะ จงหัวมาละ
เต็มหัวเลย
ปืนไวครับ
เบล
ปืนไวปืนแม่นครับผม
โอ้ซอย โลเกิงให้ดีนะตัวเนี้ย
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ผลงานของ
โอ้
ทีเดียว
ย
เซียนต้อมครับ
โลโลเกิงแน่อยู่เต็มหัวแล้วครับ
โอ้โห เต็มหัวครับ โอ้โห
คาราเบล
เต็มคาราเบลไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
โอ้โหดกระตาเลยวะอีดูไง
อืมมันปล่อยเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ก็อย่ามาสีหอมแบบนั้นครับ
เมื่อกี้ ยิงกระสูบหลุดนะครับ
ไอ้หาว่ะ
ตอนนี้แก้ตัวได้แล้วครับ
เออตาโล่งมาละ
แก้ตัวได้แล้วครับวันนี้เนี่ย
ฮ่าฮ่าแก้ตัวได้แล้วป่ะ
ต้องพูดมานะ
ไซส์โลกว่านะครับตัวนี้โลกว่าแน่นอนครับเทียบกับฝ่ามือครับ
น้องบอก
โอ้โห ครับผม ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ
ก่อยเกิน
โอ้ปุ่นกันนี่
นี่แหละสามเส้นอ่ะ
โอ้ยล้อม
โอ้เหรอ
อันนั้นปลาหยัง
โอ้
โดนแล้วเว้ยโดนแล้วว้าว ว้าว ว้าว
โอ้โห
โอ้โห ปวดโต
วิธีกระสุนมันไม่ใช่ใกล้ๆได้
ปวดโท
อะไรแบบ
ปวดโท
แล้วเขายิงถูกกันเหรอสาวไปแล้วเหรอ
ปวดโท มาแล้วมาแล้วปวดโท
โอ้ อืมนึกว่าแปล
โอ้มาตามสามสิบเมตรเนาะ
วิธีกระสุนมันจะใกล้ๆเลยถ้าเป็นลูกโคตรเนี่ยพวกกับ ยิงนก ไอ้สูบพวกกับแบบ อืม จะขึ้นมามันใหญ่อยู่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตื่นนี่เจ็บไงแก
ฮะ ไข่ <laughs> ลูกไอ้มาไข่
เอาไว้เลี้ยงลูกให้หลังเนาะ
<laughs> ลูกไอ้มาไข่เว้ย ติดดีกว่าน่ะ ติดดีกว่าน่ะ
ไอ้พูดอะไรอ่ะ
เออ
อืมบอกพูดจะได้เด้อ พูดก่อน เนาะ เดี๋ยวรถมาจอดขวางไว้ได้รถจอดก็ดีแล้วว่าเขาลุ่มใจกันอย่างนี้ ถึงมาถึง
รถผ่านกันเดียวที่สั่นสะเทือนขนาดนั้น ป้าได้สิบล้ออ่ะ
มันอยู่ในน้ำมาได้ตัวมันใหญ่
โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับโอ้โห
อ่างามจังกะ
แงมเนาะ
สายสวยครับสายสวยครับ
ขึ้นมาแล้วก็งามป่าสายสวย
<laughs> โอ้โหยิงไกลครับยิงไกล
เราเกียร์กันรถ
<laughs> โอ้โหนี่ครับยิงไกลครับผม
ไอ้มน
หมันๆครับผม ปลานิลครับ เห็นเป็นเงาเงาแวบเดียวครับ วันนี้น้ำมาเยอะนะครับน้ำขุ่นนะครับ มองไม่ค่อยชัดครับ มาไม่ต่ำกว่าสี่ตัวนะครับ อยู่ลึกครับ น้ำทางเหนือน่าจะลงมานะครับ น้ำล้นสปริงเวย์น้ำมาเยอะครับ น้ำขุ่น เห็นแวบเดียวแวบเดียวครับ ยังไม่มีจังหวะยิงครับ เห็นไม่ชัดครับ เป็นเงาเงา แวบเดียวแวบเดียว ไม่น่าจะโดน ไม่โดนนะ กะยากครับ ครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ไปข้างล่างนะครับตอนยิงไม่ได้เปิดกล้องครับ มันเป็นมือถือครับ ใช่ครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจะลงไปเก็บปลาก่อนนะครับ ปลาอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวลงไปเก็บปลาก่อนนะครับ ไม้นี้เข้าออกค่อนข้างยากนะครับ เป็นไผ่แหนมนะครับ ผ้าก่อนครับ ครับผม ใสสวยอยู่ครับ โลโลกว่าน่าจะได้ครับ ครับผม มันมาครับ เป็นเงาขาวๆอยู่ใต้น้ำก็ไม่ยอมขึ้นนะ ซัดก่อนครับ ตอนแรกนึกว่าไม่ถูกครับ พอสักพักสายวิ่งครับ ตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วครับ บ่ายสี่โมงกว่าแล้ว แดดไม่ค่อยจ้านะครับมองยากครับน้ำก็ขุ่นนะ ใช้มือถือคล้องคอถ่ายนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อย สวยนะครับมุมมองอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยนะครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ ครับผมโอเคครับ อยากเจอข้างบนครับ เห็นเป็นเงาเงาขาวๆครับ มาลึกครับใต้น้ำครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ โมงกว่าแล้ว แสงไม่ค่อยมีเลย ครับ ปิดคลิปวันนี้นะครับผม ตัวเล็กนี่ได้ ตอนเช้านะครับ ออกไปเจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็เก้าโมงนะครับ กลับมาทำงานนะครับ อันนี้เอาไส้ออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตอนเช้าช่างมีแปดขีดนะครับ อันนี้ออกแล้วนะครับ เหลือเจ็ดขีดนะครับ อันนี้ ออกไปตอนบ่ายสองโมงกว่านะครับ ก็คือกลับมาเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้หนึ่งโลนะครับ หนึ่งโลนิดๆหนึ่งโลพอดีนะครับ ก็ พอได้กินครับผมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม